ทบทวนบทเพลงเมื่อวานกันก่อน เมื่อวานคุณครูสอนให้เด็กๆร้องเพลง เพลงอะไรคะจำชื่อได้ไหม ใช่แล้วค่ะ เพลงชื่อ ของเธอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร้องทบทวนกันอีกเที่ยวหนึ่งนะ1 2 3ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรกันบ้างคะเอามาดูซิสมาชิกเพื่อนของเรามีใครกันบ้างนะคะ เด็กๆคะมาต่อกันนะคะสมาชิกเพื่อนของเราไม่มีภาพไม่ต้องเสียใจนะ ส่งถ่ายมาในไลน์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนั่นให้คนที่หนึ่งน้องอะไรคะเอาอ่านตามคุณครูค่ะ น้องออกัส ต่อไปคนที่สอง น้องเอ็นเอ็นต่อไปคนที่สามค่ะ น้องชัดมารู้จักเพื่อนของเรากันนะคะ ต่อไปน้องน้ำหอมคนต่อไปค่ะ น้องโฟโต้คนต่อไปค่ะ น้องน้ำเพชร คนต่อไปค่ะ น้องฟาดมาดูซิใครเพื่อนของเราคนไหนอีก น้องพลอยใสคุณครูรอภาพอยู่นะคะ น้องอัสซาน น้องข้าวปัน ต่อไปค่ะ น้องพัด น้องเมษา น้องยูโซฟ น้องนาเนีย น้องซูกัส น้องพอใจ น้องสกาย น้องแพร น้องเอิร์ธ น้องอัญชัน น้องมิม น้องนัชชา น้องลันดา น้องเอเชีย น้องโอโซน น้องโอชิว น้องบัวนะคะ นี่คือหน้าตาสมาชิกเพื่อนของเรานะคะ ที่อยู่ในห้องเดียวกันนะคะ สมาชิกในชั้นเรียนอนุบาล2/2ห้องคุณครูพี่เอิงเก่ง เด็กๆจ๋ามาทบทวนคำศัพท์ภาษาไทยค่ะ เมื่อวานคุณครูสอนให้อ่านออกเสียงตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ ดังๆเลย1 2 3เก่งมากค่ะนะคะมาออกเสียงตามครูพี่เอิงบ้างคราวนี้นะคะ ว่าเด็กๆออกถูกหรือเปล่ากอ ดังๆค่ะ1 2 3 โอเค เก่งมากค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งเอ็นเอ็น ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ขอ ขอ เก่งมากค่ะในออกเสียงเองดังๆเลยค่ะ1 2 3โอเค เก่งมากอ่ะอีกทีค่ะ อีกเที่ยวหนึ่งออกเสียงว่าอะไรคะ โอเค เก่งมากค่ะในตบมือเยี่ยมดังๆให้ครูพี่เอิงดูหน่อยเร็วตบมือเยี่ยมยังไงคะ1 2 3การบ้านวันนี้นะคะอยู่ในเล่มนี้นะคะ แบบฝึกภาษาไทยนะคะอยู่ในเล่มนี้นะมาดูซิครูพี่เอิงให้เด็กๆทำหน้าไหนนะคะ อ๋อเปิดแล้วเจอเลยหน้านี้นะคะ หน้านี้เราจะมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งกันที่ออกเสียงว่า ใช่ค่ะออกเสียงว่ากอเก่งมากๆเลยไหนตบมือเยี่ยมให้ตัวเองอีกครั้งค่ะหนึ่งค่ะห้องครูพี่เอิงน่ารักจังเลยให้ถูกต้องนะคะวิธีจับดินสอ จับให้ถูกต้องแบบนี้จิ้มไปที่ตัวที่หนึ่งค่ะตามรอยก่อนตามรอยของครูพี่เอิงก่อนนะคะ ลากทับตามรอยก่อนทำปากแหลมโค้งดึงลงมาค่ะ อ้าวต่อด้วยตัวที่สองค่ะจิ้มจากข้างล่างดึงขึ้นข้างบนทำปากแหลม โค้งให้อยู่ในช่องนะคะให้อยู่ในช่องนะถ้าออกนอกช่องไม่เอานะคะเด็กๆลบเลยเอาต่อไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ จิ้มจากข้างล่างถูกต้องค่ะดึงขึ้นไปข้างบนเก่งมากค่ะ เขียนจนหมดนี่เลยนะคะเด็กๆเขียนจนหมดนี่เลยส่วนตรงนี้เป็นการบ้านให้นักเรียนวงกลมตอนไหนก็ได้ วงกลมพยัญชนะกอไก่และให้ อ่านคำให้ถูกต้องนะคะอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง ไหนกอไก่มันแอบอยู่ตรงไหนไหนตรงไหนมีกอไก่บ้างเด็กๆชี้หน่อยเร็ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่คุณครูพี่เอิงนี่แย่จังชี้ไม่ถูกใช่ไหมคะ ใช่แล้วใช่แล้ววงกลมเลยแล้วออกเสียงด้วย กอ เจอแล้ว กอ ที่เหลือเด็กๆหาเองนะว่ากอมันแอบอยู่ตรงไหนอีกได้ไหมคะ แล้วค่อยมาเจอกับครูพี่เอิงใหม่วันพุธนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ